بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้เราจะอ่านพระนามที่เจ็ด ที่มีชื่อว่าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีชื่อว่าอัลอาฟู ผู้ทรงไม่ถือโทษอัลลอฮ์คือผู้ทรงไม่ถือโทษเอาเอาผิดในบาปที่พลาดพลั้งไป
ไม่ ไม่ให้
และทรงไม่เอาความจากบาปบางที่จากบางบาปที่ตั้งใจกระทำแก่บ่าวที่พระองค์ทรงประสงค์ คุณลักษณะพระนามนี้มาจากคำว่าอัลอาฟูแปลว่าไม่ถือโทษไม่เอาความยกโทษให้ลบรอยบาปพระนามนี้ปรากฏในอัลกุรอานทั้งหมดห้าครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าอินตุบดูค็อยรอนเอาตุกฟูเอาตะฟูอันซูอินฟะอินนัลลอฮะกานะอะฟูวันกอดีรอ ถ้าพวกเจ้าเปิดเผยความดีหรือปกปิดมันถ้าพวกเจ้าเปิดเผยความดีหรือปกปิดมันไว้หรือให้อภัยในความเลวร้ายได้แท้จริงอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงอาฟุก็คือผู้ทรงไม่ถือโทษผู้ทรงปรีชาสามารถสุเราะห์อันนิซาอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านักวิชาการที่ลงความเห็นว่าคำว่าอัลอาฟุเป็นพระนามมีทั้งหมดสิบห้าท่านการไม่เอาโทษบ่าวคือหนึ่งในเนียมะห์ที่ดีที่สุดของอัลลอฮ์ผู้ใดที่ได้รับการไม่ถือโทษหรือยกโทษจากพระองค์ชีวิตของเขาถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้ว อัลลอฮ์คือผู้ทรงไม่อภัยผู้ทรงไม่ถือโทษพระองค์ทรงรักการไม่ถือโทษบ่าวของพระองค์ทรงไม่ถือสาเอาความกับบ่าวที่กระทำผิดโดยไม่เจตนาและทรงยกโทษให้บ่าวเมื่อเขาสำนึกผิดและทรงปฏิบัติกับบ่าวของพระองค์ที่สำนึกผิดแล้วเสมือนว่าเขาไม่เคยทำผิดมาก่อนหมายความว่าเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยคือจะไม่เอาให้บาปจะไม่ไม่จะไม่ใส่บาปจะไม่ จะจะไม่ให้บาปสำหรับคนที่ทำความผิดพลาดหลงลืม อะไรลักษณะนี้หรือบางทีคนที่ทำผิดพลาดแล้วแต่เรามีการเตาบะห์อย่างจริงจังอัลลอฮ์ก็จะไม่ถือโทษเขาอัลลอฮ์ก็จะลบบาปให้ความแตกต่างระหว่างการให้อภัยและการไม่ถือโทษเอาความการให้อภัยภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมัฆฟิเราะห์คือการที่พระองค์ทรงปิดบังบาปเอาไว้โดยที่มันยังคงมีอยู่ตรงนั้นหากทำผิดซ้ำความผิดบาปเดิมนั้นก็จะถูกนำกลับมาชำระความด้วย การไม่ถือโทษอัลอัฟคือการที่พระองค์ทรงลบล้างบาปมันไปไม่นับว่ามันเป็นการเอ่อมันมันเป็นความผิดทรงปฏิบัติต่อเราเหมือนว่าเราไม่เคยทำความผิดมาก่อนพระองค์จะทำให้บ่าวของพระองค์และมลาอิกะฮ์ที่บันทึกความชั่วลืมบาปนั้นในวันกิยามะห์เพื่อที่เขาจะไม่ต้องรู้สึกอับอายกับบาปอันนั้นหมายความว่านี่คืออัลมัฆฟิเราะห์ก็คือว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยอภัยในที่นี้ก็คือว่าอัลลอฮ์เนี่ยปิดบาปไว้ ปิดบาปเราไว้ไม่ให้มันเปิดเผยแต่ความผิดบาปเหล่านั้นยังคงอยู่ถ้าเราทำซ้ำอัลลอฮ์ก็จะอัลลอฮ์ก็จะทำให้บาปนั้นเนี่ยคือเอ่ออัลลอฮ์ก็จะทวนบาปนั้นขึ้นมาใหม่แต่คำว่าไม่ถือโทษเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะเราเคยทำผิดแล้วเราเตาบะห์หรือว่าเราลืมหรือว่าเราเผลอลักษณะนี้พลาดพลั้งไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะไม่เอาผิด และอัลลอฮ์ก็สั่งให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยไม่ให้ไม่ไม่ได้ให้ความไม่ให้บาปเขาเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเราที่เราต้องคอยบอกตัวเองเสมอคือหนึ่งการได้รับการยกโทษและได้รับเราะห์มะห์ความเมตตาในวันกิยามะห์ชีวิตในโลกนี้เราต้องทุ่มเทเพื่อให้ได้ของสองสิ่งนี้เพื่อให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงอ่ะคนที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงคือหนึ่งคนที่ได้รับการอภัยโทษหรือยกโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองคือคนที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์และท้ายสุดเขาเนี่ยคือได้รับสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต วะอินนามะตุวัฟฟาวนะอุจูรกุมยะมัลกิยามะติฟะมันซุฮซิฮะนินนาริวะอุดขิลัลญันนะตะฟะกัดฟาซฟะกัดฟาซวะมัลฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุลกุรูรทุกชีวิตต้องลิ้มรสความตายและพวกเจ้าได้รับการตอบแทนของพวกเจ้าโดยครบถ้วนในวันปรโลกเท่านี้เท่านั้นดังนั้นผู้ใดที่ถูกกันให้ห่างออกจากนรกและถูกพาเข้าสวรรค์โดยแน่นอนเขาได้รับชัยชนะแล้วและชีวิตความเป็นอยู่แห่งโลกนี้นั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากปัจจัยลวงเท่านั้นอัลลอฮ์เนี่ยทรงบอกในกุรอานซูเราะห์อัลอิมรอนว่าการเป็นอยู่ของเราในโลกนี้ไม่ว่าเราอาจจะเห็นความสำคัญแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าทุกวันคือมันคือความชั่วคราวมันคือความหลอกลวงแต่สิ่งที่ประสบความสำเร็จและก็ยิ่งยืนยงมากที่สุดก็คือสิ่งที่จะทำให้นะครับเราเนี่ยได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากูลุกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะลากุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์